ยินดีรับสู่วิเคราะห์ทองรายวันนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะ เดี๋ยวบินไปเกาหลี แต่เดี๋ยวอัดคลิปก่อนบินกันนะครับ โอเคนะมาดูกราฟทองกัน มาเร็วมาเร็ววันนี้มาดูกราฟทองกัน อ่า นี่เรามีแอดมินช่วยดูนะ <laughs> ถือนิ่งๆนะครับแอดมินครับ อ่า ทองคำตอนนี้ขาขึ้นอยู่ใช่ไหม <coughs> เดี๋ยวเราดูกันนะครับ ปึ๊บ ดูภาพใหญ่กันเนาะ ภาพใหญ่ทองคำเนี่ยมองว่า เขาจะ ขึ้น จังหวะเนี้ยที่เราอยู่เป็นจังหวะย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับ แต่ว่า ขึ้นอยู่กับว่าเขาเนี่ยจะย่อลึกแค่ไหนนะครับ เนี่ยย่อถึงจุดนี้หรือว่าจะย่อลงมาลึกถึงจุดนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกัน นะครับ ว่าเราจะย่อ buy จุดไหนดีน่าสนใจนะ อ่ามาดูกันนะครับสี่ชั่วโมงนะครับ ในสี่ชั่วโมงนะ จุดย่อที่ น่าสนใจนะครับ จุดแรกคือจุดตรงนี้นี่ ที่เรา buy กันไปเนาะลดเสี่ยงนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรามีไม้ sell จากตรงนี้ลงมานะครับ เพราะทำไมถึง sell ตรงนี้ เพราะมองว่า จุด sell ตรงนี้เหมาะสมที่จะให้เขาเนี่ย นะครับ sell เพื่อ ย่อลงมาแบบนี้นะครับ โซนที่ผมสนใจมากเลยคือโซนนี้ครับ โซนที่ ประมาณนี้สองศูนย์สามหนึ่ง ถึงสองศูนย์สองสามนี่โซนนี้น่าสนใจ buy มาก เพื่อที่จะไปทำ new high เลยนี่ภาพกว้างๆเนาะ นี่เพื่อจะไปทำ new high เลย นะครับที่สองหนึ่งเก้าศูนย์ นี่น่าสนใจมากนะครับ ผมมองว่าถ้าย่อเนี่ยมองว่าย่อมาสองหนึ่งสามศูนย์น่ะน่าสนใจ นะครับแล้วอีกแนวหนึ่งที่น่าสนใจถ้าเกิดหลุดลงมาก็จะเป็นโซนนี้ นะครับ จะเป็นสองหนึ่งหนึ่งสี่นะสองหนึ่งหนึ่งสี่ สองหนึ่งหนึ่งห้าอีกโซนหนึ่งที่น่าสนใจ นะครับเนาะก็วันนี้มองย่อลงมาก่อนนะครับ เพื่อให้ buy ข้างล่างเนาะ นี่คือกรณีที่หนึ่งมองเป็นกรณีนี้นะครับเนาะแต่ถ้ากรณีที่เขาวิ่งขึ้นไปแล้ว มันไม่ย่อลึกขนาดนี้เราจะทำยังไงนะครับ เราดูง่ายๆอย่างนี้ เราดูง่ายๆอย่างนี้นะ ถ้า นี่เราตีเส้นนี้ก่อนนะครับ แล้วเราตี trend line จุดนี้นะครับ ปึ๊บ ถ้าเขาไม่ย่อขึ้นไป ถ้าเขาไม่ย่อลงมาใช่ไหมเขาขึ้น รอให้เขายืนเหนือ trend line ให้ได้ก่อนปุ๊บ จังหวะนี้เราจะมีจังหวะย่อ buy เพื่อวิ่งขึ้นไปยาวเลย โอเคไหมมีสองแผนนะครับ แต่ตอนนี้ แผนหลักนะครับ มองว่าส่งให้มันย่อลงมาก่อน นะครับ ถึงโซนนี้ นะครับปุ๊บ แล้วค่อย buy จากโซนนี้เพื่อวิ่งขึ้นไปเนาะแผนจะประมาณนี้นะครับ ส่วน ออเดอร์อะไรอย่างละเอียดก็อัปโหลดให้ใน วี ไอ พี แล้วนะครับ ก็เทรดตามนั้นได้เลยนะครับเนาะก็ก็บวกกันมาแล้วเนาะวันนี้นะครับ ใช่ไหม เราให้โซนไปใช่ไหมครับเนี่ยเดี๋ยวดูส่วนตัวผมนะ ก็ โซนที่ให้ sell ไปวันนี้จะเป็นโซนนี้ใช่ไหมครับ ถึงหกสิบเนี่ย เนี่ยผมก็ไล่เก็บในโซนเนี้ยสองสามรอบแล้ว นะครับเนาะแล้วก็ถือเนี่ยเข้ารอบที่สามเนี่ยผม sell มาที่ เอ่อ หนึ่งสองหนึ่งห้าเจ็ดสองหนึ่งห้าแปดสองหนึ่งห้าแปดเนี่ย sell รอบที่สามลงมาละ นะครับน้องเก็บได้หลายรอบมากนะครับ sell รอบที่สามคือผมเอากำไรมา sell เนาะนะครับแล้วเดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าเขาจะลงมา ลึกถึงประมาณนี้ไหมนะครับโอเคประมาณนี้เนาะก็ถ้าเกิดใครอยากได้แผนละเอียดนะก็ในห้อง วี ไอ พี อัพให้แล้วนะครับ โอเควิเคราะห์ทองนี้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวค่อยอัพพรุ่งนี้อีกทีที่เกาหลีถ้ามีเวลานะครับเจอกันครับบ๊ายบาย